ไปหมด ยังไม่ทันเข้าใกล้เลย
โยวันนี้เสร็จหรือยังเนี่ย เสร็จหรือยัง
ร้านค้าในค่ายทหาร
มาแล้วค่ะ นี่นะคะ
โค้กใส่น้ำแข็งแก้วละสิบเจ็ดบาท ถูกกว่าที่อื่นแปดบาท แก้วโอ่งนะคะ ซ่อมมอเตอร์ไซค์ก็มีนะคะ แล้วก็มีร้านขายข้าว ขายลูกชิ้น ขายหมูปิ้ง ซาลาเปาก็มี ซาลาเปาสิบบาท ขนมจีบไม้ละสิบบาท
จะกินเลย
น้ำจิ้ม อ๋อ น่ากินมาก แต่กินข้าวเสร็จแล้วก็ออกมาเดิน น่ากินมากเพราะ
ของนะคะน่ะ เจ็ดสิบบาท
เหมือนกับข้าวคนใต้เลย นี่มีตับมีไข่
นะ อะไรนะจ๊ะอ๋อ
ของ ของคนใต้หรือเปล่า
ใช่ค่ะคนตาย
นั่นเลยว่าหน้าตามันขายของคนใต้
อ๋อคนบ้านเราทำบ้านเราเลย
จังหวัดไหนอะคะนี่
ก้อนจ้ะ
อ๋อ เอา
คนบ้านเราเลย
เอาแกงเผ็ดปลาดุกทุ่งดิ
ได้
สี่สิบบาทได้เยอะเลย ประมาณปลาห้าชิ้นใหญ่ๆอ่ะ แล้วก็มีน้ำปลาพริกแถมให้ด้วย ไม่ได้ขอนะคะ บึงนี้ดอกบัวบานทั้งบึงเลยค่ะ สวยมาก ดอกบัวหลวง สวยไหมสวยไหมบานแฉ่ง อร่อยมาก เข้มข้นมาก กินไปชิ้นหนึ่งแล้ว ห้าชิ้นสี่สิบบาท อย่างอร่อยในค่ายทหาร ดอกแค่นา คนชอบกินนี่โคตรเสียดายเลย แต่พี่เพนไม่ไหวขม ตรงนี้น่าจะเป็นลานธรรมที่ฝึกทำสมาธิ มีพระพุทธรูปอยู่ใต้ต้นไทร โอ้ยพระพุทธรูปงามมาก อมยิ้มน่ารักมากเลยค่ะ งามมาก กายอุปกรณ์เล่น เมื่อกี้เพนเล่นอันนี้ดัดหลัง สบายเลย
ถ่ายรูปไปถ่ายรูปไป
น้ำพริกไข่เบื่อนะ
สิบบาท
เอาน้ำพริกปุ๊กนึง
เอานิดหน่อยครับ
จะมาซื้อแกงหอยใบชะพูปรากฏไม่มี ปีกไก่อันเท่าไหร่อะคะ
สิบบาทค่ะ
แล้วผัดนี่ถุงเท่าไหร่
กับข้าวถุงละสี่สิบทุกอย่างค่ะ
โอเคค่ะ
อะไรคะ อ๋อ
ถ่ายไว้ลงคลิป
ถ่ายเป็นลงคลิปไลฟ์สด
น่ากินดิ
ไลฟ์สดไลฟ์สด
ไม่ใช่ไลฟ์สด เนี่ยเพิ่งเห็นผัดเป็ดทีหลังอ่ะเหรอ
ห้าบาทหมดเลยจ้ะ
ดูไม้ละห้าบาท ในค่ายทหาร
หนึ่งเตาห้าบาทหมดเลย
ม้วนสิบแหนมสิบสอง แล้วก็ไข่นี้อะคะ
ไข่ตุ๋นยี่สิบจ้ะ
ไข่นี้ยี่สิบหมูใส่ไข่ชามละสามสิบชามเบ้อเร่อเลย หมูนุ่มอร่อยมากเลยค่ะ ข้าวต้มก็อร่อย เขามีต้มเลือดหมูขายด้วยนะคะ ซื้อผัดฉ่าขาหมูมาด้วย เดี๋ยวลองกินดูอร่อยไหม กินกับข้าวต้ม อร่อยค่ะ เมื่อกี้ลองแล้ว ผัดฉ่า ข้าวต้มเยอะมากอะ หมูเด้งอร่อยมาก แล้วก็ให้เป็นสิบก้อนเลย กินไปห้าหกก้อนแล้วเนี่ย ยังเหลือสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า หมูเด้งสิบสี่ก้อน ถั่วทอดซื้อไม่ต้องซื้อทั้งกระปุก ที่นี่มีห่อละสิบห้าบาท ดูขนมเยอะเลย อร่อยมาก ปกติเป็นกล่องอะชิ้นละห้าบาทใช่ไหม ตกชิ้นละห้าบาท อันนี้ชิ้นหนึ่งไม่ถึงห้าบาท อันนี้ลาน ในหลวงรัชกาลที่ห้า เสด็จพ่อรห้า ในค่ายทหาร ใหญ่มากน่าจะเป็นขี้ช้างอ่ะ ไม่น่าจะเป็นขี้วัวขี้ควาย กระแตแต้แวด ฟังเสียงร้องนะคะ กระแตแต้แวด นกกระแตแต้แวด เข้าใกล้ไม่ค่อยได้บินหนี ปากสีแดง กกหูสีขาว หัวสีดำ หลังสีน้ำตาล คอสีขาว มาเก็บมะม่วงไปกินกับน้ำปลาหวาน <laughs> ได้จริงๆด้วยสามลูก ไม่มีคนเก็บอ่ะ เขาปล่อยหล่นทิ้งอ่ะ กลับแล้วได้ตำลึงมาด้วย ให้ดูไม้ตระกูลสน ปริกออสเตรเลีย สนหิมะ แล้วก็ สนแผง สวยทั้งนั้นเลยอ่ะ สนบลู สนสีฟ้า แล้วก็ข้างหลังนั่นสนฉัตร อันนี้ สนออสเตรเลีย สนออสเตรเลีย ดู เป็นกระจุกเลย สนเลื้อย นี่เฉพาะตระกูลสนนะ อันนี้ปริกหางกระรอก ต้นละห้าร้อย ต้นใหญ่มาก อันนี้สนอะไรอ่ะ สนบอมหรือสนขอมไม่รู้ ดูดิ สวยๆทั้งนั้นเลย ฟองญี่ปุ่น สามแผง นี่เฉพาะตระกูลสน ลูกว่าดกมาก ไม่มีใครกิน